สวัสดีค่ะ ติวทิตินดาพดุงสรรค์ตำแหน่งนักวิชาการวิทยาศาสตร์ศึกษา ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้เราจะพามาเรียนรู้ผ่านนิทรรศการวิทยาศาสตร์พื้นฐานค่ะ ซึ่งจะเป็นนิทรรศการที่เกี่ยวกับหลักการและกฎเกณฑ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องของแสง แรง และการเคลื่อนที่ของไฟฟ้าและแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ซึ่งจะเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ชื่อว่าเครื่องเล่นลูกบอลลอยละล่องค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราจะสังเกตว่าลูกบอลมันลอยอยู่บนอากาศนะคะ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ จะเป็นไปตามหลักการของความดันอากาศที่มันสัมพันธ์กับอัตราเร็วของอากาศค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องเล่นด้านหลังนี้นะคะ ชื่อว่าเทสลาคอยค่ะ เครื่องเล่นนี้นะคะจะเป็นการสังเกตการเคลื่อนที่ของประกายไฟค่ะ ที่มันจะเคลื่อนที่จากโดมลูกใหญ่ไปยังโดมลูกเล็กค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องเล่นนี้นะคะ ชื่อว่าหน้ากากไอน์สไตน์ค่ะ โดยวิธีการเล่นเราจะต้องจ้องมองไปที่ดวงตาของหน้ากากค่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าหน้ากากเนี่ยจ้องมองตามเราตลอดเวลา ที่เป็นเช่นนี้จะเป็นไปตามหลักการของการแทรกสอดของแสงค่ะ และการสะท้อนของแสงค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชิ้นงานของเรามีความสนุกและน่าสนใจใช่ไหมล่ะ นี่เป็นแค่ชิ้นงานบางส่วนเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าทุกคนสนใจสามารถติดตามกันในคลิปถัดไปของเราได้เลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ